Feeding Guideline เนี่ยทำไมหลายคนถึงไม่รู้จัก
จะมีสักกี่คนที่นับแคลจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเราควรต้องกินเท่าไหร่ต่อมื้อ
ที่พี่เจอบ่อยอะลูกอ้วนเท่ากับน่ารัก
สิ่งเหล่านี้แหละครับก็จะทำให้เกิดการ error เกิดขึ้นในการที่ให้อาหารตาม
อืม อืม อืม
Feeding Guideline แล้วทำไมถึงยังดูไม่ได้ดีขึ้นเลยหรือว่าดูป่วยอะไรอย่างนี้
อืม
Feeding Guideline ของอเมริกาของประเทศหนาวเมืองหนาวกับ Feeding Guideline ของประเทศไทยคำนวณไม่เหมือนกันฮะ
โอ้แต่มันยากมากเลยสำหรับพี่นะจะรู้ได้ไงว่าลูกเราต้องการกี่แคลอรี่อะ
คำนวณ คำนวณง่ายมาก 2 นาที
คิดเลขช้าด้วยอะคิดเลขช้า
จริงๆอ่ะ
Feeding Guideline มันเหมือนเรื่องเล็กอะแล้วคนมักจะมองข้ามบางคนอย่างพี่อย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะเวลาเราให้คำนวณอะไรเรารู้สึกพอมันยากเราไม่ทำพอไม่ทำมันกลายเป็นจุดเล็กๆที่มันกลายเป็นแค่
ครับ
missing point อะที่มันไม่ควรจะพลาด
อ่า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ทาสตื่นรู้นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่เป็นเรื่องธรรมดาที่หลายๆคนมองข้าม
ไม่ธรรมดาอ้าว
ไม่ธรรมดาแหละ
เอานึกว่าจะส่งนะโอเคครับ
หลายคนมองข้ามเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราเห็นกันบ่อยมากแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะเรื่องนี้คือเรื่องว่า
อ่า
feeding guideline
อือฮึ
วันนี้เราอยู่กับคุณหมอท่านเดิมเลยค่ะคุณหมอไม้เอกของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอแคนดิส
ครับผม
หมอคะวันนี้พี่ต้องแบบอยากรู้มากเลยอ่ะ e-feeding guideline เนี่ยทำไมหลายคนถึงไม่รู้จัก
เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยพฤติกรรมการกินของคนเราเนี่ยจะมีสักกี่คนที่นับแคลจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเราควรต้องกินเท่าไหร่ต่อมื้อ
อ๋อ
นอกจากคนที่สาย healthy สุขภาพจริงๆนึกออกไหม
feel ใกล้ตัวแต่ว่าไม่ได้เป็นที่น่าสนใจอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดังนั้นเนี่ยจริงๆ concept การเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะอาหารสัตว์เนี่ย
อ๋อ อืม
มันก็จะมีงานวิจัยเนาะที่บอกว่าถ้าเจ้าของเนี่ยกินมีพฤติกรรมการกินยังไงดูแลสุขภาพยังไงเขาก็มักจะมีแนวโน้มว่าเขาจะดูแลสุขภาพหมาแมวเป็นไปตามนิสัยของเขา
อืม อ่าแบบนั้น
ครับดังนั้นเลยเป็นเหตุผลว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักคำว่า feeding guideline คืออะไร
จริงๆอ่ะพี่ต้องนะขออนุญาตนิดนึงในฐานะคนทำอาหารละกันฉันจะบอกว่า
ครับ
feeding guideline ค่ะที่รักมันอยู่หลังถุงเสมอส่วนใหญ่จะมีละกันเพราะว่ามันจะต้องบอกเรื่องค่าพลังงาน
อืม อ่า ครับ
และปริมาณที่ควรจะบริโภคแค่ไหนทีนี้งั้นมาถามในมุมของคุณหมอดีกว่าแท้จริงแล้วอธิบายเพิ่มเติมให้พี่ต้องฟังหน่อยว่า
อือหือ ครับ
feeding guideline มันคืออะไรคะ
ครับ
อืม
จริงๆมันก็คือแปลตรงตัวนะฮะ feeding guideline ก็คือ
อืม
feeding คือการให้อาหารเนาะ guideline ก็คือ
อืม แนวทาง
<laughs> กำลังจะพูด guideline คือ guideline
guideline คือจะบอกว่า guideline คือ guideline เออ
ก็คือแนวทางนะครับก็คือ
เออ
แนวทางการให้อาหารนะครับแต่จริงๆในที่นี้เนี่ยคำว่าแนวทางการให้อาหารเนี่ยถ้าพูดถึงความหมายจริงอ่ะมันกว้างมากเลยนะ
อื ม อ่า
มันไม่ใช่แค่ในแง่ของปริมาณมันคือให้กี่มื้อต่อวันให้อะไรต่อวัน
ค่าพลังงาน
ให้ยังไง
อ่า
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นในบริบทของ Feeding Guideline ที่อยู่หลังซองอาหารนะครับจะเป็นในส่วนของตัวปริมาณการให้ต่อวันเป็นหลัก
อืม อืมทีนี้ถ้าสมมติวันนี้ทุกคนค่ะเรารู้แล้วอะว่ามันมีคำว่า
อืม
feeding guideline อยู่บนโลกนี้และ feeding guideline มันมีส่วนสำคัญ
อืม อืม อืม
ที่จะช่วยทำให้สุขภาพลูกของเราดีขึ้น
อืมอืม
เราจะมาทำความรู้จักกับ feeding guideline เราต้องรู้อะไรบ้างคะหมอ
อืม
อืม
หนึ่งนะครับเราต้องรู้อะไรบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือต้องรู้ก่อนว่าลูกของเราเนี่ยน้ำหนักตัวเท่าไหร่
อื เพราะว่าใน Feeding Guideline มันจะมีบอกแหละว่าน้ำหนักตัวกับปริมาณกรัมถูกไหมอ่ะลูกของเราน้ำหนักตัวเท่าไหร่
อ่า ใช่ครับ
สมมติวันนี้ยอร์กเชียร์น้ำหนัก5โล Feeding Guideline คือให้กิน5โล
ไม่ใช่
ปริมาณ5โล
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมดูยังไงดูยังไง
ไม่ใช่
น้ำหนักของลูกของเราน้ำหนักเท่าไหร่ดูยังไง อืม
ดูยังไงก็คือเอาไปชั่งน้ำหนักไงพี่ คือไงก็เอาไปชั่งน้ำหนักแล้วชั่งน้ำหนักลูก
เออ หมายถึงว่ามันมาเทียบใน Feeding Guideline มันควรจะใช้อย่างไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงนะฮะว่า Feeding Guideline ของหลังซองอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำพอสมควรแล้วนะ
อ่า
แต่ก็แล้วแต่แบรนด์ว่าเขาจะสเกลว่า5ถึง10 1ถึง10อ่ะแล้วแต่
มันเป็นช่วงถูกไหม
ความถี่เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับจริงๆอ่ะเรา
โอเค
follow ตาม instruction นั้นก็ได้นะครับว่าแบบถ้ามันตรงพอดี5โลอ่ะกินประมาณเท่านี้จริงๆก็ทำได้แหละแต่มันก็คร่าวๆเนาะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
โอเคก่อนที่จะไปว่าดูยังไงกินเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีการคำนวณแต่เดี๋ยวหมอค่อยเก็บการคำนวณไว้ที่หลัง
อ่า
ละกันเนาะ
โอเค
อันแรกดูน้ำหนัก
คือมันจะมีนิดนึงหมอพี่ต้องเคยเจอเยอะค่ะเวลาเราดูน้ำหนักอะเรามักจะดูน้ำหนักของลูกเราถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ประเด็นก็คือน้ำหนักลูกเราบางทีมันไม่ได้เป็นน้ำหนักที่มันควรจะเป็นอะ
โอเคใช่ใช่ก็จะเป็นข้อที่2ที่ผมจะพูดว่าต้องดูอะไร
เออ แหม <laughs> กันต่อเลยต่อเลยอ่ะข้อที่สอง
อ๋อจริงๆข้อที่2คือสุขภาพครับ
อ๋อ
สุขภาพโดยรวมของลูกของเราเป็นหมา healthy ไหมหรือว่าเป็นหมาที่ไม่
อืม
healthy
อืมอืม
แต่ไม่ใช่คิดเองนะว่าโอ้ลูกเรา healthy
เออเออมันมีตัวเทียบไหม
ไปหาคุณหมอนะว่าอันนี้ healthy หรือเปล่าคำว่า healthy หรือเปล่าในที่นี้คือตรวจร่างกายสุขภาพโอ้ไม่ได้เป็นอะไรคะแนนร่างกายความอ้วนสมส่วนไม่ได้มีโรคแฝงอะไรอันนี้ก็ถือว่า healthy
อืม
ไม่ใช่ว่า เห็นลูกเราไม่ได้มีอาการอะไรแต่คิดเอาเองว่าโอ้อ้วนขนาดนี้ก็ปกติก็ถือว่า healthy
เออใช่คือพี่มีอย่างหนึ่งที่พี่เจอบ่อยอะลูกอ้วนเท่ากับน่ารัก ดังนั้นลูกฉันอ้วนมาตั้งนานแล้วเท่ากับลูกฉันความอ้วนคือปกติดังนั้นมันจะมาต่อเนื่องว่าเขาจะคิดว่า feeding guideline คือน้ำหนักของลูกตรงนั้นเลย
ก็นั่นแหละซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับก็จะทำให้เกิดการ
อืม
error เกิดขึ้นในการที่ให้อาหารตาม
อืม
feeding guideline แล้วทำไมถึงยังดูไม่ได้ดีขึ้นเลยหรือว่าดูป่วยอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
ก็เพราะว่าหนึ่งเราไปตัดสินเองว่าลูกเราเนี่ย healthy อันนี้คือข้อแรกเนาะ
อืม อืม
ที่ทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ healthy เนาะอาจจะมีทั้งอ้วนหรือมีโรคอื่นๆโรคไตโรคเบาหวานโรคอะไรที่แทรกซ้อนอยู่ข้างใน
อืม
นะครับ
โอเค
อันนี้คือข้อที่2สุขภาพ
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วเราอืม
ข้อที่ 3คือ activity ฮะ
อ่า นอนเฉยๆอืม
นอนเฉยๆเนาะ นอนเฉยๆกับเป็นหมาออกกำลังกายหมาแบบหมา K9
active active
yes หมาชอบว่ายน้ำหมานอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือน้องแมวที่โอ้เป็นแมวที่แบบล่าเหยื่อเล่นของเล่นกับแมวที่นอนเล่นของเล่นเขี่ยเขี่ยเขี่ย
แมวเป้า
แมวเป้า อืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน activity
อ๋อโอเคแต่ก่อนนะตอนแรกอันนี้ก็เปิดความรู้พี่เหมือนกันเพราะตอนแรกพี่คิดว่าเวลาเราดู feeding guideline เราดูแค่น้ำหนักควรจะเป็นอะเราไม่ใช่ดูน้ำหนักที่เป็นอยู่หลักกันเนาะแต่เราดูน้ำหนักที่ควรจะเป็นตาม
อืม อ่า
let's say ตามสายพันธุ์สมมตินะอย่างเช่นยอร์กเชียร์พี่อะควรจะเต็มที่3กิโลเนี่ย
ครับ
max แล้วแต่สมมติวันนี้ลูกพี่น้ำหนัก5กิโลพี่ต้องเทียบมาจากยางน้ำหนักแค่3ไม่ใช่5แต่มี activity เข้ามาร่วมด้วย
อ่าใช่ครับเป็นพวก activity ข้อที่4นะครับจริงๆข้อนี้ไม่ค่อย
อ๋อ
serious มากในณตรงนี้เนาะแต่ก็พูดไว้ละกันนะครับก็คือ
อืม
regional ก็คือในส่วนของภูมิประเทศ feeding guideline ของอเมริกาของประเทศหนาวเมืองหนาวกับ feeding guideline ของประเทศไทยคำนวณไม่เหมือนกันฮะ
อ่าโอเค
เพราะว่าประเทศเขาหนาวฮะเขาต้องใช้กินแคลอรี่เยอะกว่าในการที่จะ maintain ความร้อนในร่างกายแต่ประเทศไทยน้อยกว่า
เอ้าอย่างนี้ เกิดคำถามแล้วนะอาหารนำเข้าเชื่ออะไรอ่ะ
อาหารนำเข้าจริงๆอ่ะมันจะมี feeding เขาจะแปะสติกเกอร์
อ่า
เขาจะมีการบางทีเขาจะมีการแปะสติกเกอร์นะฮะว่าควรกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่บางอันก็คำนวณมาให้ซึ่งมันแล้วแต่มากๆว่าไอ้ถุงนั้นเนี่ยมันผลิตที่ไหนอาหารนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี
อ่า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  อื
detail นิดนึง
ม ซึ่งจริงๆถ้าอยากรู้พี่ว่าถามแบรนด์น่าจะพอตอบได้เนาะแต่ละแบรนด์โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้มีด้วยกันสี่เรื่องละหมดไหมคะมาถึงเรื่องของสภาพแบบภูมิประเทศแล้วหมดไหมที่ควรจะต้องดู
ใช่ตอบได้ครับถามแบรนด์ตอบได้ จริงๆหมดแล้วประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆดีกว่าจะได้ไม่งั้นดูเยอะวุ่นวาย
อืมอืม มันยาวแต่อีกอันหนึ่งที่พี่ต้องจะเห็นก็คือด้านบนนะมันจะเขียนว่าค่าพลังงานอ่า
อ่าใช่
ต่อหนึ่งหน่วยบริโภค100กรัมมันจะมีบอกอยู่อืม
อืม มีบอกอยู่ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยหมอตั้งใจจะพูดตอนที่คำนวณวิธีการคำนวณ
อืม
ว่าน้องควรได้รับแบบ exactly ต่อน้ำหนักตัวน้องจริงๆเนี่ยกี่แคลอรี่
ทีนี้เพื่อเป็นการง่ายสำหรับผู้ปกครองแล้วกัน
อืม ครับ
พ่อหมาแม่หมาพ่อแมวแม่แมวคำนวณง่ายๆอย่างไงสอนหน่อย
ครับ
เอาแบบว่าวันนี้แบบไม่รู้เรื่องอะไรก็พอจะคำนวณให้ลูกกินได้อะ
โอเคจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่หมออยากทำมากๆเลยนะก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
ถือว่าโชคดีมากอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะตามมาดู
โปรโมทสุดเออ
นะครับอันนี้พูดจริงเพราะว่าอยากให้แบบสุขภาพหมาแมวทุกตัวดีอ่ะก็คือกินอาหารตามแคลอรี่จริงๆนะครับ
โอ้แต่มันยากมากเลยสำหรับพี่นะจะรู้ได้ไงว่าลูกเราต้องการกี่แคลอรี่อะ
คำนวณ คำนวณง่ายมาก 2 นาที
คิดเลขช้าด้วยอะคิดเลขช้า
จริงๆอ่ะขอแค่มีโทรศัพท์แต่หมอไม่รู้
เออ
Android กดได้ไหมนะแต่มันคือ concept เดียวกันมันจะมีสูตรก่อนอื่นสูตรง่ายนิดเดียวครับกดเนี่ยประมาณ1นาทีแต่ต้องเข้าใจ
อืม
concept ก่อน concept แรกที่หมออยากจะให้เข้าใจก็คือน้องหมาน้องแมวปกติแล้วเนี่ยเขาจะกินข้าวตามพลังงานที่เขาต้องใช้ในแต่ละวัน
อืม
นึกออกไหม
น้องหมาน้องแมวหนึ่งอะเขากินข้าวตามพลังงานที่ต้องใช้แต่ละวัน
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้ากินเกินเกิดอะไรขึ้นฮะ
อืม อ้วน
อ้วนฮะกินขาดเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม ทุกทรัพโภชนาการสะกด
โอ้นั่นแหละก็คือ
ถูกเออขาดขาด
ใช่ก็คือขาดอ่ะกินขาดก็คือขาดผอมลงเนาะสู้นะฮะ
เออ
ทีนี้ก็จะกินอยู่ใน
อืม
range ที่มันพอดีพอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอันแรกนะครับ
อ่ะเราได้ concept แล้วว่าน้องหมาน้องแมวกินอาหารตามพลังงานที่ใช้แต่ละวันไม่เกินไม่ขาดใช้กินให้พอดี
ครับ ใช่ ครับซึ่งคำนี้มันจะเรียกว่า RER
อืม
RER
ค่ะ
คือ Resting Energy Requirements ครับ
อือหือ
ก็คือพลังงานแบบ resting อันนี้คือหมอพูดแบบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะแค่แบบตื่นมาแล้วก็นอนพลังงานเดินอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้คือเรียก
อืม
resting energy requirement นะครับสูตรมันก็คือ
อืม
body weight
เอาละเอาละ เออเออ
สมมุติเรากดเครื่องคิดเลขใน iPhone เนาะต้องปรับ iPhone เป็นแบบนี้นะฮะ scientific ฮะ
คุณพระ
scientific ต้องใช้แบบนี้กดได้เลย
Android ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีเดี๋ยวนะให้ดู Android ก่อน
ไม่มี จริงๆไปกดตรงเนี้ย
เดี๋ยวลองไปหาดูลองไปหาดู
เดี๋ยวไปหาคือค่อยไปหาดูว่าจริงๆในตามเน็ตมันก็จะมีเทคนิคมันจะมียกกำลังเฉยๆไม่มีอะไรเลยครับ
อ่า อ่า
ยกตัวอย่างก็ได้เราเลขอะไรก็ได้ครับน้องหมาหนักเท่าไหร่ดี
พี่เอา3 โลลูกพี่
อ่ะ 3โลเนาะ
อืม
body weight นะฮะเดี๋ยวจะมีสูตรขึ้นเด้งขึ้นมา
อืมอันนี้ทุกคนที่นั่งดูก็คือหยิบมือถือมากดแล้ว
เนาะ ครับ 3นะครับ
อืม
แล้วกดตัว xy ยกกำลัง 0.75
อืม
แล้วก็คูณกับ70
อืม
แค่นี้เลยครับ body weight ยกกำลัง 0.75 คูณ 70 ตึง
อืม
จะได้เท่ากับ 159 ตีไป let's say 160 กิโลแคลอรี่ต่อวัน
อื ม อื
แค่นี้เอง
มอ่ะ
อันนี้คือ RER
อืม
body weight ยกกำลัง 0.75 คูณ 70
เออเลิศนะเออมัน1 นาทีเองเนาะ
ไม่ถึงด้วยจริงๆแป๊บเดียวครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 10 วิ
อ๋อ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 
แต่ถ้าสมมติใครไม่มี calculator ของ Android ไม่มีตัวยกกำลัง 0.75 เนี่ยก็คือ search ในเน็ตก็ได้อะแบบ
อือหือ
เดี๋ยวนี้ AI อะครับก็คือแค่เขียนว่า 3 ยกกำลัง 0.75 เท่ากับเท่าไหร่
มันก็บอกแหละ
แล้วก็เอาไปคูณ 70ก็จะได้ตัว
อือหือ
RER ขึ้นมา ทีนี้เป็น part ต่อไปแล้ว ถ้าย้อนกลับไปที่หมอบอกว่าต้องรู้ activity ของน้อง
อืม
เนาะว่า activity มากแค่ไหนนะครับ
สมมติของพี่นอนเฉยๆเออ
นอนเฉยๆไม่ได้อะไรมาก จริงๆแล้วเนี่ยขอพูดตาม standard นะครับปกติแล้วอ่ะ
อืม
DER มันย่อมาจากคำว่า Daily Energy Requirement
อืม
สูตรมันก็คือเอาตัวเลขเมื่อกี้แหละที่เราคำนวณจาก RER เนี่ยมาคูณกับ
อืม
factor คือค่าค่าหนึ่งอันนี้เราจะเรียกเป็นตัว
อือหือ
factor ค่าหนึ่งนะครับ
อืม
ตัว factor นี้เนี่ยมันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่ activity ของเขา
อือหือ
ในประเทศไทยน้องหมาเนี่ยเราจะเอาไปคูณกับ 1.4
1.4 โอเค
น้องแมวที่ activity ปกติจะคูณกับ 1.2 ตอนที่หมอไปนั่งฟังสัมมนากับ
อือหือ
professor จากอเมริกาเนาะเขาใช้ factor คือ
อืม
1.8 ถึง 1.6 เลยนะ
อ่าเมืองนอก
เมืองนอกเพราะว่าหนาวเขารู้สึกว่าต้องคูณเยอะๆแคลอรี่จะได้เยอะๆแต่ประเทศไทยทุกคนตกใจทุกคนใช้แค่
อืมอืมอืม อืม
1.4 1.2 เองหมาคูณ
อื ม
1.4 แมวคูณ 1.2 นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างนะครับว่าอ่ะอย่างเมื่อกี้เราคำนวณ RER เท่ากับ
อ่ะ 160กลมๆแล้ว59 อืม
เนาะ 160 กลมๆ
ค่ะ
คูณน้องหมาคูณกับ 1.4 ก็เอาไปคูณกับ 1.4
อือฮึ
ปึ๊บได้เท่ากับ223กิโลแคลอรี่ต่อวัน
อืม
แค่นี้เลยรู้แล้วว่าต้องกินกี่แคล
เจอและคำนวณได้แล้วแล้วทีเนี้ยเราจะมาเทียบ
อ่า
ว่าใช่ไหมเพราะว่าเราได้กิโลแคลแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าลูกเราต้องกินเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่
อ่ะยังไงต่อคะหมอทีนี้มันจะต้อง
อ่ะ แต่เมื่อกี้สงสัยอะไรไหมเมื่อกี้ไม่สงสัยเนาะ
มัน ฉันไม่สงสัย
เดี๋ยวขอขยายความคำว่า fact ขอขยายสงสัยหน่อยก็ได้
<laughs>
<laughs> ขอขยายความคำว่า factor หน่อยละกันเนาะจริงๆคำว่า
เออ
factor เนี่ยก็คือ RER คูณกับ factor จะได้เท่ากับ DER เนาะ factor เนี่ยมันไม่ได้เป็นเลขที่เป็นแบบตายตัวว่าโหฉันต้องใช้หมา
อืม
1.4 แมว 1.2 เท่านั้น
โอ้อะสงสัยก็ได้แล้วหมาใหญ่หมาเล็กแมวไม่ค่อยมากเพราะพี่ว่า activity แมวอาจจะใกล้กันแต่หมามันกลายเป็นว่าถ้าหมาใหญ่กับหมาเล็กมันกินเท่ากันเหรอ
เท่ากันครับก็คูณเท่ากัน
อ๋อ
มันคำนวณมาแล้ว
โอเค
แต่ก็อย่างที่หมอบอกว่าถ้าหมาบางตัวรู้สึกว่าใช้ 1.4 แล้วดูน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะขยับ 1.3 1.2 แล้วแต่ activity
อือหือ
หมาบางตัวที่ออกกำลังกายคูณ 1.6 1.8 ก็ได้
อือหือ
หมาบางตัวเริ่มแก่อาจจะแค่คูณ 1
อืม
RER คูณ1เท่ากับ DER ก็คือก็กินเท่า
อืม
RER
อืมอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เดินเล่นโอ้โหขึ้นตัวไม่ใช้พลังงานนอนเยอะก็กินแค่
มันไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ อือหือ
RER ก็ได้แล้ว
โอเคแต่ทางที่ดีต้องเสิร์ฟตรงนี้แล้วกันเนาะบางทีฟังเนี่ยแล้วงงอาจจะแอบไปถามหมอดูก็ได้สมมติถ้าเรามีไป
อืม
visit หมอเนาะไปเจอสัตวแพทย์ก็ถามดูทีเนี้ยอยากจะถามต่อว่าเฮ้ยพอเราได้ตัวเลขตัวพลังงานแคลอรี่ที่ต้องใช้ต่อวัน
ครับ
กินยังไงมาตอนนี้ต้องคะกับ
อ่า
Feeding Guideline แหละ
ครับโอเคอันนี้เมื่อกี้เรารู้เนาะว่าน้องหมาต้องกินกี่แคลถูกไหมฮะทีนี้เราต้องไปดูตัวอาหารเราว่า
อืม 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 ให้พลังงานเท่าไหร่
ใช่อาหารให้พลังงานเท่าไหร่
อ่า
คอนเซปต์มันคือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆฮะ
คือฉันตกเลข <laughs> เชื่อแต่จะเครียดเลยนะเนี่ย
อ่าอธิบายง่ายๆก็คือสมมุติเนาะขอดูซองหน่อยครับ
อันนี้สมมติโตนิดนึงอ่า
เราต้องดูค่าพลังงานอันนี้เขาบอกว่าน้องหมาอ่ะไม่ใช่น้องหมา <laughs> อาหาร316กิโลแคลอรี่ต่อ100กรัมถูกไหมครับ
อ่า
เมื่อกี้เราคำนวณได้223
อืม
กิโลแคลอรี่อันนี้คือของน้องหมาที่ต้องการเนาะ
มาพลังงานน้องหมาที่ต้องการต่อวัน
พลังงานน้องหมาที่ต้องการเอาไปคูณกับ
อืม factor
ใช่คูณ factor แล้วอันนี้ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะครับไปคูณกับ100หารกับ316อันนี้ก็จะได้70กรัมต่อวัน
อ่า อืม อือหือ
อืม
มันก็จะมีความใกล้เคียงกับหลังถุงถ้าไปเทียบกันดูนะคะเพราะแต่หลังถุงมันจะเป็นช่วงน้ำหนักกว้างๆ
ใช่ ครับ
เช่นแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะยกตัวอย่างเนาะมันเป็นถุงของหมาโตไอ้หมาพันธุ์ใหญ่มันก็จะเป็น 1 ถึง
อืม
10แล้วช่วงมันจะกว้างแต่ถ้าสมมติเราไปดูพวกอาหารสำหรับท้องหมาพันธุ์เล็กที่ไม่ได้
อ่า
specific หรืออาหารทั่วไปช่วงอาจจะแคบเช่น1 ถึง 5 กิโลก็จะเห็นว่าตัวเลขปริมาณที่จะต้องควรกินมันจะมีความใกล้เคียงกันกับที่คำนวณ
ครับ ใช่ แต่จริงๆถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเก่ง math ก็จริงๆเทียบซอยบัญญัติไตรยางศ์จากตัวช่วงอ่ะมันก็บอกได้อยู่ว่าแต่ละช่วงมันห่างกันเท่าไหร่ใช่แล้วก็หาคำนวณย้อนกลับได้ครับ
เอามันพอกะได้ อืมอืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าอยากได้แบบ exactly จริงๆอ่ะสามารถ adapt ใช้จากวิธีหมออันนี้จะแม่นยำที่สุดเพราะสูตรตัวนี้เป็นสูตรที่อัปเดตใหม่ล่าสุดครับสูตรการคำนวณ
อืม อื โอเคค่ะ ก็ฟังแล้วปวดหัว
จริงเหรอ แต่มัน
แต่ไม่หรอกมันไม่ได้ยากอะแค่เราไม่คุ้นเคยมากกว่า
หมอว่ามันดีมากนะคือเล่าประสบการณ์เคสละกันอ๋อเพิ่งรับมาล่าสุดเลยครับเมื่อเสาร์ที่แล้วอ๋อเป็นน้องแมวป่วยไม่กินอาหารเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเขาต้องกินอาหารเฉพาะทางอาหารประกอบการรักษาโรคเนาะ
อืม อืม
อันนี้ก็รับเป็นเคสรักษากับหมอนี่แหละแล้วเจ้าของคือเป็นคนรวยเป็นรุ่นหมอ
คุณรวย
เป็นคนรวยรุ่นหมอเป็นแบบจบอังกฤษมาจบเมืองนอกมา
<laughs> ดีเออ อ่า
แล้วก็คุยกับหมอว่าเนี่ยซื้ออาหารตัวนี้มาไปอ่านเว็บฝรั่งมาเขาบอกให้กินเท่านี้ต่อน้ำหนักเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งพอหมอคำนวณย้อนกลับให้คือฝรั่งกินเยอะกว่ามากแต่ใช่ใช่ซึ่งแบบเอ้ยต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวปรับเป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้ อืม อืมอืม
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแค่ย้อนกลับมาดู Feeding Guideline นะครับ
อืม
ด้วยความฝรั่งแล้วเขาอินเตอร์แล้วเขาเป็นแบบโอ้ไปเมืองนอกมันก็หาข้อมูล search แต่ของฝรั่งดูฝรั่ง
ใช่ใช่ อืม
เขาไปอ่านแล้วเขาบอกอ๋อกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะซึ่งความจริงมันต่างกันเนาะด้วยเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อม
อืม
ภูมิประเทศหลายๆอย่าง
ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ครับอาจจะ adapt มาไม่ได้100%
อืม อืมค่ะคือพี่ต้องมองว่าเรื่อง
อืม
feeding guideline มันเหมือนเรื่องเล็กอะแล้วคนมักจะมองข้าม
ครับ อืม
และบางคนอย่างพี่อย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะเวลาเราให้คำนวณอะไรเรารู้สึกพอมันยากเราไม่ทำ
ครับ
พอไม่ทำมันกลายเป็นจุดเล็กๆที่มันกลายเป็นแค่ missing point อะที่มันไม่ควรจะพลาดแล้วมันเหนี่ยวนำให้ลูกของเราอะค่ะเขาเรียกว่าเกิดสภาวะที่มันไม่ควรจะเกิดซึ่งพี่ต้องเลยมองว่าโอ้เรื่องเนี้ยอยู่หลังซองด้วยอะแม่พ่อหมาแม่หมาที่ให้อาหารแมวเอ้ยอาหารหมาอาหารแมวทุกวันอะเราต้องจับหยิบอยู่แล้วอะ
อ่า ครับ อืม อืม
แต่เราแค่ไม่เคยดูเนาะ
ครับ
ก็เลยอยากจะให้วันนี้นะคะทุกคนที่ดูเทปนี้อยู่เนาะอยากจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณ
อืม
ทั้งพลังงานและก็คำนวณทั้งปริมาณอาหารที่ควรให้ลูกกิน
อืม ครับ
ดังนั้นหลังจากดูเทปนี้ไปแล้วจะไม่มีการว่าทำไมกินแล้วอาหารตัวนี้กินแล้วลูกอ้วนจังเลย
อืม อ้วนอืม
ทำไมลูกฉันอยู่ๆก็ฉันก็ให้ปกติ
ครับ อ่า
เรากับปกติ feeding guideline
อืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับ
นะคะ
ทีนี้เนี่ย ใครดูถึงตอนนี้นะครับหมอให้10คนนะคอมเมนต์เดี๋ยวหมอจะมาคำนวณให้นะครับเผื่อไม่มั่นใจ
นี่ นี่นี่นี่
คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์แล้วกด subscribe ด้วยนะกดไลค์ด้วย กด follow หมอด้วย เอาอะไรอีกอะเอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้มนะคะ
ครับพูดเล่นแต่คอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวหมอจะมาตอบขอเป็น10คนแรกแล้วกันครับ
นะคะก็ขอให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราไม่ต้องเชื่อว่าปัญหาเรื่องโภชนาการที่เราเจอมันจะแก้ได้ง่ายแค่พ่อแม่ใส่ใจ นะคะก็ยังไงก็ตามใครชอบคอนเทนต์สาระหนักๆแน่นๆเน้นๆแบบนี้นะคะก็กรุณาอย่างที่หมอว่ากดไลค์กด
ครับ
subscribe มาคอมเมนต์เดี๋ยวมีตอบให้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยกับชื่ออะไรนะ
ท้าตื่นรู้
ท้าตื่นรู้
เรียวๆเลยเนาะเรียวๆครับ
<laughs> ถึงขั้นหมื่นถึงขั้นหมื่น ฝากด้วยกับท้าตื่นรู้ขอบคุณนะคะ
ครับ